อีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะกี้มีผลิตภัณฑ์ดีๆมาบอกต่อเคล็ดลับความสวยเพื่อนๆค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่กี้ได้ลองใช้แล้วนะคะแล้วเห็นผลดีเยี่ยมเลย สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่มีปัญหาเกี่ยวกับผิวคล้ำนะคะ อยากมีผิวขาวกระจ่างใสนะคะ ลดรอยดำรอยแดงบนใบหน้านะคะ และที่สำคัญทานแล้วดูเด็กลงทานแล้วอ่อนกว่าวัยแน่นอนค่ะ ช่วยทานแล้วทำให้ไม่โทรมด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ นี่นะคะเป็นลาบองสเต็มเซลล์กูต้าพลัสนะ นี่นะคะหน้ากล่องจะเป็นแบบนี้เลย นี่นะลาบองสเต็มเซลล์ นี่นะคะเพื่อนๆคงสงสัยใช่ไหมคะว่าลาบองสเต็มเซลล์กูต้าพลัสเนี้ยคืออะไร ลาบองสเต็มเซลล์กูต้าพลัสนะคะ สกัดมาจากพืชทั้งหมด เจ็ด ชนิดเลย เป็นที่สุดของวงการสเต็มเซลล์ในบ้านเราด้วย และที่สำคัญนะคะ ตอบโจทย์ผิวของคนชาวเอเชียมากที่สุดด้วยค่ะ นี่นะคะในหนึ่งกล่องนะคะ นี่หนึ่งกล่อง จะมีทั้งหมด สิบสี่ ซอง นี่นะ หนึ่งซองเป็นแบบนี้เลย ในหนึ่งซองนะคะ จะอุดมไปด้วย L-Carnitine นะคะ L-Glutathione ค่ะ Zinc Amino Acid นะคะ Alpha Lipoic Acid ค่ะ Coenzyme คิว สิบ ค่ะ นี่นะคะ จะเห็นได้ว่าซองเดียวเนี่ย อุดมไปด้วย สารสกัดมากมายเลย และที่สำคัญนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องไปฉีดยาฉีดกลูต้าให้เจ็บตัวนะคะ ไม่ต้องทานยาให้วุ่นวายนะคะ ไม่ต้องผสมชงกับน้ำดื่มให้ยุ่งยากค่ะ เพียงเพื่อนๆทานแค่ซองนี้ซองเดียว นี่นะคะ หนึ่งซอง จะทำให้เพื่อนๆขาวกระจ่างใสนะคะ ลดรอยดำรอยแดงบนใบหน้านะคะ ชะลอวัยทานแล้วดูเด็กลงแน่นอน และที่สำคัญทานแล้วไม่โทรมด้วยค่ะ นี่นะคะ มาดูวิธีการรับประทานดีกว่าค่ะ วิธีการรับประทานลาบองสเต็มเซลล์กูต้าพลัสนะคะ ทานในช่วงท้องว่างนะคะ ทานในตอนเช้า ทานในช่วงตอนเช้านะคะ ทานในช่วงท้องว่างหนึ่งครั้ง สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่อยากมีผิวขาวกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นค่ะ แค่เพื่อนๆทานวันละสองซองค่ะ เพิ่มอีกหนึ่งซองนะคะ ในช่วงกลางคืนก่อนนอนนะคะ แค่นี้นะคะ เพื่อนๆก็จะแบบ มีผิวขาวกระจ่างใสอย่างที่เพื่อนๆต้องการค่ะ เดี๋ยวกี้มา ทานให้เพื่อนๆดูดีกว่าค่ะว่าทานง่ายจริงๆ นี่นะคะหนึ่งซอง เพียงแค่เพื่อนๆนะคะ ตัดปากซองนะคะ วิธีรับประทานนะคะ นี่ แค่เพื่อนๆเทใส่ปากนะคะ แล้วเพียงแค่เพื่อนๆอมไว้ใต้ลิ้นนะคะ นี่นะ รสชาติหอมหวานมากเลยค่ะเพื่อนๆ กลิ่นเหมือนขนม ผสมผลไม้ค่ะ แบบรสชาติหอมหวานนะ เพื่อนๆคนไหนสนใจนะ นี่นะคะ ลาบองสเต็มเซลล์กูต้าพลัสนะ